สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สี่ มกราคม หกสี่ นะครับ หุ้นที่เราจะมาทำการดูกราฟกันก็จะมี GPSC Delta EA IVL PTT STGT CPF KBANK CPALL แล้วก็ AOT นะครับสำหรับคนที่มาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลจากทางช่องของเรานะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่เซตนะครับ เซตเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ อยู่ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ตอนนี้ยัง sideway อยู่นะครับ ถ้าสามารถทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้ก็จะไปต่อนะครับสำหรับตัวเซตนะ ตัวแรกนะครับของหุ้นที่เราจะมาทำการดูกราฟกันนะครับ ก็คือ GPSC นะครับ GPSC เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ถ้าผ่าน เจ็ดสิบแปด ไปได้ก็จะไปที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวถัดไป DELTA นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สี่ร้อยหก แนวต้านอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปที่ หกร้อยแปดสิบหก นะครับ ตัวถัดไป EA อ่า ฟอร์มตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็มีแนวรับอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สี่สิบเก้า นะ แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวถัดไป IVL เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า นะครับ แนวถัดไปนะครับก็คือ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เนี่ยจะเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าผ่านไปได้อีกก็จะไปที่ สี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ตัวถัดไป PTT นะครับ เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ สี่สิบ บาทถึง สี่สิบสี่ บาทนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบ บาทนะ อย่าให้หลุดนะครับ ตัวถัดไป STGT ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม Sideway อยู่ในกรอบ หกสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง แปดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะขึ้นไปทดสอบ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ พยายามยืนเหนือให้ได้นะครับ ถ้ายืนได้ก็ไปต่อนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเก้าจุดสองห้า นะ ตัวถัดไป CPF นะครับใน Time Frame Day วันนี้ขึ้นมาแรงเลยนะครับ ขึ้นมาแรงเลยเนาะก็ แต่ยังไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งแนวต้านของเขาแนวถัดไปคือ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ สามสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็อืมน่าสนใจนะ มีโอกาสขึ้นไปที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ทดสอบที่ต้านแรกนะ ตัวถัดไป KBANK นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม Sideway up อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยสิบ บาทนะ ถ้าหลุด หนึ่งร้อยสิบ บาท มีโอกาสลงมาที่ หนึ่งร้อยห้า บาทหรือ หนึ่งร้อย จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ระมัดระวังนะ ตัวถัดไป CPALL ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสองห้า แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ คนที่มีของก็ อย่าให้หลุด ห้าสิบหกจุดสองห้า นะ ตัวถัดไป AOT เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ หกสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง หกสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ อย่าให้หลุด หกสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะ ถ้าหลุดก็มีโอกาสลงมาที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ <coughs> ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ Most Active สิบ อันดับนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตจากทางช่องของเรานะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่อยากได้ค่าคอมแบบ วี ไอ พี นะครับ ก็สามารถกดสมัคร Click ลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ